ออกมาเลยออกมาเลย เฮ้ยมึงชนเมียกูเหรอวะ
ผมไม่ได้ชนคือแฟนคุณตัดหน้ารถผมจริงๆ
โหคุณทำไมคุณพูดอย่างเงี้ย
ใช่ดิเป็นคนรวยมึงไม่ติดคุกอยู่แล้วนี่
โอ้
ไม่รับผิดชอบต่อสังคมเหรอ
ผมไม่คุณไม่ใช่นะไม่ได้ว่าผมแบบขับรถหรูมีตังค์แล้วแบบจะชนใครก็ได้อย่างเงี้ย
ยังไงก็ไม่ติดคุกอยู่แล้วไง โทร โทรหาตำรวจดีกว่าจบเลยถ้าไม่จ่าย
เอาดิคุณโทรเลย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แสงแสบตา
เฮ้ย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 เป็นไรวะเนี่ย
โอ้ย
ออกมาเลยออกมาเลย เฮ้ยมึงชนเมียกูเหรอวะฮะ
คือผมไม่ได้ชนพี่
เฮ้ยจะไม่ต้องพูดเลยนี่เมื่อกี้เห็นกับตาเลย
ผมไม่ได้ชนจริงๆคือ
เฮ้ยอย่าอ้างอย่าอ้าง
ผมไม่ได้อ้าง
ไม่ต้องพูดเลยนี่มาถึงแล้วพูดอย่างเดียวเลยนะขับมาชนเปี้ยงเลยใช่ป่ะ
ใช่พี่เขาชนหนูแล้วเขาไม่เบรกเลยอะเมื่อกี้หนูเดินข้ามถนนน่ะ
โหขับรถเร็วนี่หว่าในชุมชนน่ะเฮ้ยเนี่ยดูดิมันเป็นแผลขนาดเนี้ยถ้าไม่ชนแล้วมันเป็นแผลอย่างนี้ได้ไงเลือดอย่างนี้ได้ไงฝ่าไฟแดงมาด้วยใช่ไหมฮะตรงนั้นน่ะทำไมถึงไม่เห็นคนคนเดินอ่ะ
ไม่ ผมไม่ได้ชนจริงๆ คือ ผมไม่ได้ฝ่าผมไม่ได้ชนจริงๆคือแฟนคุณมาตัดหน้ารถผม
โอ้ โหทำไมพูดอย่างนั้นนะคุณใครเขาจะมาวิ่งตัดหน้ารถคุณแบบนี้ไม่มีหรอก
เออแม่งพูดจาโคตรหมาเลยอ่ะใครจะวิ่งมาตัดรถฮะมันเสี่ยงไปพิการขึ้นมาทำไง
คือผม
ฮะ
ผมไม่ได้พูดว่าหมาแต่แฟนคุณน่ะกระโดดมาตัดหน้ารถผมจริงๆ
เฮ้ยคุณแม่งมึงมึงจะพูดอะไรก็ได้ไงหรือว่าเมาหรือว่าไงไหนฮะโอ้โหเหม็นน่ะกินเหล้าหึงเลยอ่ะ
โอ้ อืม
ผมไม่ได้ชน
กินเหล้ามาแล้วขับรถอย่างนี้แล้วมาชนคนอื่นเหรอไม่รับผิดชอบใช่ไหมเนี่ย
โอ้ย
ไม่ใช่คือคือผมไม่ได้ชนจริงๆ
ฮะ โอ้โหแม่งพูดอะไรก็ได้เหรอ
โอ้ย
เอามาเลยห้าพันดีกว่าค่ารักษาพยาบาล
แล้วทำไมผมต้องจ่ายก็ผมไม่ได้ชนอ่ะ
มึงชน
ผมไม่ได้ชน
มึงชนเลยเห็นเลยเมื่อกี้เห็นกับตาเล่นโทรศัพท์ด้วยใช่ไหมในรถอ่ะแล้วขับรถเร็วแล้วเมาเหล้าด้วยเนี่ยฝ่าไฟแดงด้วยเนี่ย
ผมไม่ได้ชน
อ้าวนี่ไม่รับผิดชอบอะเด็
คือไม่ใช่
ฮะพูดอย่างนี้จะไม่รับผิดชอบอะเด็หน้าตาก็ดีแต่งตัวก็ดีขับรถก็หรู เป็นคนรวยแล้วจะไม่จ่ายเหรอจะทำ
โอ
คือ
อะไรก็ได้อย่างนี้เหรอ
้
ผมไม่ได้ชนคือแฟนคุณตัดหน้ารถผมจริงๆ
โหคุณทำไมคุณพูดอย่างเงี้ย
ใช่ดิเป็นคนรวยมันไม่ติดคุกอยู่แล้วนี่
โอ้
ไม่รับผิดชอบต่อสังคมเหรอ
ผมไม่ได้ชน
จ่ายเงินมาดีกว่า เนี่ย จะปล่อยให้ยืนเจ็บอย่างนี้นานป่ะเอาเงินมาดีกว่าจะได้ไปรักษาพยาบาล
แล้วผมต้องจ่ายก็ผมไม่ได้ชนน่ะ
โหคุณไม่มีความรับผิดชอบเลยว่ะ
เออแม่ง
เป็นคนรวยแล้วเป็นอย่างนี้เหรอวะ
คือไม่ใช่คือ
แม่งเอ้ย
โอ
ผมไม่ได้ช้น
ถ้าไม่จ่ายก็โทรเรียกตำรวจดีกว่าให้ตำรวจเคลียร์ดีกว่า
เออโทรเลยโทรเลย
เออแม่ง
ใครเขาจะมาวิ่งตัดหน้ารถแบบเนี้ยโอ้โห
พูดจา พูดจาโคตรหมาไม่แดกเลย
แย่ว่ะ
มึงโทรหาตำรวจดีกว่า หรือเอาไงถ้าไม่โทรก็จ่ายมาห้าพันจบเลย
แค่ห้าพันเองคุณค่ารักษา
แม่งพูดอย่างนี้พูดไม่รู้เรื่อง
โทรเลยโทรเลย
จะจ่ายเงินหรือจะให้ให้โทรหาตำรวจ
คือจะโทรใช่ไหม
เออโทร
อยากโทรได้โทรเลยอ่ะดิโทรเลยก็คือผมไม่ได้ชนจริงๆ
คุณน่ะ คุณไม่เห็นใจคนหาเช้ากินค่ำเลยโอ้โห
เออ
คุณเป็นคนมีตังค์อย่างเงี้ย
แป้งเป็นคนรวยแล้วคิดจะทำอะไรก็ได้ชนใครก็ได้ไง
เฮ้ยคุณไม่ใช่นะไม่ได้ว่าผมแบบขับรถหรูมีตังค์แล้วแบบจะชนใครก็ได้อย่างงี้คือ
ยังไงก็ไม่ติดคุกอยู่แล้วไง โทร โทรหาตำรวจดีกว่า
เฮ้ยอ่ะดิโทรเลยกล้องหน้ารถผมก็มี กล้องถนนก็มี เรียกมาเลยจะได้ดูเลยเพราะผมว่าผมไม่ได้ชนผมมั่นใจมาก
เออโทรเลย
เออเออ
อ่ะโทรดิ
เออโทรเลยโทรก็ได้
อ่ะดิโทรเลย
เนี่ยดูโทรนะ
ให้ผมกดด้วยไหม
ต้องดูเลยเนี่ยโทรจริง
อืม
เจอแน่ไม่จ่ายเงินอ่ะ
เอ้าคุณตำรวจสวัสดีครับ
มีอะไรกัน
อ่ะนี่ไงพอดีเลย คุณตำรวจมาดีก็คือผมอะ ขับรถมาปกติ แล้วแฟนของคุณคนนี้ก็กระโดด มาตัดหน้ารถผมแล้วพอผมลงมาก็พูดอย่างเดียวแล้วว่าผมชนผมชนผมชนคือผมมั่นใจว่าผมไม่ได้ชนเพราะว่ากล้องหน้ารถผมก็มี
อืมอืม
กล้องถนนก็มี แล้วอยู่ดีๆจะมาขอเงินผม ห้าพัน บาท
อืม
แล้วผมจะทำไมผมต้องจ่ายอ่ะก็ผมไม่ได้ชนถูกป่ะครับ
ถูกถูก คือยังไงมึงสองคนฮะ ฮะ อีกแล้วประจำ ไม่ต้องไปให้มันนะไอ้สองคนเนี้ย มันหลอกคนเงี้ยไปทั่วแหละ
โอ้โห
ทำประจำ
อะไร ทำหน้าทำตา
ไม่ได้เลยดิ ไม่มีคนเลยอะ ไปไหนกันหมดไม่รู้เทศกาลแท้
แล้วได้มาเท่าไหร่
ๆร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
อืม กินก๋วยเตี๋ยวไปด้วยสี่สิบบาทเหลือหกสิบเนี่ย
โอ้ หกสิบจะเอาไปทำอะไรได้วะ
มันจะให้ทำยังไงก็มันไม่มีคนน่ะ ได้มาแค่เนี้ยวิ่งทั้งวันก็ได้แค่เนี้ย
อีเจมันมาทวงค่าเช่าบ้านแล้วนะรู้ปะ
ทวงอีกแล้วเหรอ
เออสองเดือนแล้วนะเว้ย
ทำไมมันเร็วยังวะเพิ่งผัดไปเองไม่ใช่เหรอ
มันก็ครบเดือนแล้วไงต้องจ่ายพรุ่งนี้แล้วนะเว้ย
พรุ่งนี้ด้วยเหรอ
เออ
โอ้ย
เอาไงเนี่ย
เอาจากไหนจ่ายวะเนี่ย มึงคิดดิ
อ่ะ มึงก็คิดดิ
ทำเหมือนเดิมไหม
ทำอะไร
กระโดดตัดหน้ารถไง
แล้วเรามีใครกระโดด
ก็มึงไง
แล้วทำไมต้องกูทำไมมึงไม่กระโดดบ้างฮะ
กูเป็นผู้ชายใครเขาจะเชื่อว่าถ้าคนขับเป็นผู้หญิงเห็นผู้ชายเขากลัวแล้ว ผู้หญิงแหละมึงแหละผู้หญิงอะเขาสงสาร
มึงไม่ต้องอ้างมึงกะจะไปมีคนอื่นใช่ไหมมึงกะให้กูตายจริงใช่ไหมฮะ
เอ้ย คนอื่นอะไรกูเลี้ยงมึงคนเดียวก็ไม่ไหวแล้วเนี่ย จะมีใครอีกวะ
อ๋อ
ไปไหมเนี่ย
เออเดี๋ยวไปแป๊บนึงเล่นเกมก่อน
ถ้าไม่ไปกูนอนแล้วนะ
เออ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  ไปไปไป
มาเร็ว ตังค์ก็ไม่มีต้องไปซื้อน้ำแดงทำเลือดอีก
อย่าบ่นมากดิ
เหนื่อย
เฮ้ยมันโอเคปะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกมาเลยออกมาเลย
ทำอย่างเงี้ยเนี่ยโดด หน้ารถเขาประจำต้มตุ๋นคนไปเรื่อยบางทีก็ตกทองบ้างอะไรบ้าง เอออันนี้มันเพิ่งออกจากคุกนะไอเนี่ยเพิ่งออกจากคุกมา ได้เดือนกว่าๆ คือยังไงมึงสองคนไม่มีงานดีๆทำกันหรือยังไงวะเออกูก็เห็นมึงขับวินอยู่ดีมึงมาทำกลับมาทำงี้ทำไมวะ
มันหาไม่ได้นี่พี่ มีก็ขับวินได้วันหกสิบบาทอะพี่
มึงก็ใช้ให้มันน้อยๆหน่อย เออมึงขยันทำงานเนี่ยวิ่งรอบเยอะๆไม่ใช่ว่าอยู่แต่วินนั่งเล่นแต่เกม ฮะ แล้วเรายังไง คือไม่คิดจะทำงานทำการเกาะผัวกินไปวัน
ก็งานมันหายากอะพี่ ก็
มีต้อง
หาเรื่อย
จ่ายค่าเช่าบ้านด้วยนะ
ๆพวกมึงก็อ้างกันไปเรื่อยแหละมึงใช้ให้มันน้อยๆแค่นั้นแหละ ไม่รู้จะทำไงกับพวกมึงเลย แล้วคุณจะเอายังไงกับเขาให้ผมจับไหม
ๆพี่พี่พี่อย่าเอาเรื่องพวกหนูเลยนะพวกหนูมีความจำเป็นในการใช้เงินจริงๆนะพี่ ขอโทษนะคะพี่หนูจะไม่ทำอีกแล้ว
ครับ
เอาเป็นว่าผมไม่เอาเรื่องพวกคุณหรอกคือผมเข้าใจนะ
อืม
ว่าเงินหายากงานหายากแต่การที่คุณมาทำอะไรแบบเนี้ยมันก็ไม่ต่างอะไรกับโจรเลยนะ คือคุณมาหลอกคนนะอย่างเงี้ย คือผมอะก็ไม่ได้รวยอะไรหรอกนะ ผมก็ทำงานหาเช้ากินค่ำเหมือนกันน่ะ แล้วคุณคิดดูคุณบอกคุณไม่มีเงินลำบากแล้วถ้าคนที่ขับมาชนเนี่ยแล้วเจออย่างเงี้ยที่ไม่ใช่ผมเขาอาจจะร้อนเงินเหมือนกันเนี่ยแล้วเขาต้องมาเสียเงินให้คุณอีกอะ คุณคิดว่าเขาจะลำบากยิ่งกว่าคุณไหมอะ
ขอโทษจริงๆค่ะขอโทษนะคะ จะไม่ทำอีกแล้ว
อย่าเอาเรื่องพวกเราเลยครับ
สรุปยังไงให้ผมจับเลยไหม
ไม่เป็นไรครับผมเข้าใจ แต่วันหลังก็ขอนะเลิกทำเลยนะอะไรแบบเนี้ย
ไปมึงสองคนไปกลับบ้านไปเลยไป
ขอบคุณมากๆครับพี่ตำรวจ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร